สวัสดีค่ะ
สวัสดี
พบกันอีกครั้งนะคะกับ บี ยู ยู News ค่ะ อย่างที่เข้าใจกันนะคะว่าตอนนี้พวกเรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ ใช่ไหมคะคุณเปาลี
ใช่ค่ะ อาเซียนคือการรวมตัวกันเพื่อผลประโยชน์ทางด้านการค้าของ สิบ ประเทศนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำประเทศในอาเซียน ประเทศแรกก็คือประเทศลาว
ประเทศลาวค่ะ
เมืองหลวงของประเทศลาวคือเวียงจันทน์ ติดต่อกับประเทศไทยทางทิศตะวันตก โดยประเทศลาวมีพื้นที่ประมาณครึ่งหนึ่งของประเทศไทยคือ สองแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อย ตารางกิโลเมตร พื้นที่กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นภูเขาและที่ราบสูง และไม่มีพื้นที่ติดทะเล ปัจจุบันปกครองโดยระบอบสังคมนิยม โดยมีประชาชนประมาณ หกจุดสี่ ล้านคน ใช้ภาษาลาวเป็นหลัก แต่ก็มีคนที่พูดภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาฝรั่งเศสได้ ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ
ค่ะ แล้วต่อไปนะคะเราจะมารู้จักคำในภาษาลาวกันค่ะ คำแรกก็คือ สำบายดี หมายความว่า สวัสดี คำที่สอง ยินดีที่ได้รู้จัก หมายความว่า ยินดีที่ได้รู้จัก คำที่สาม ขอบใจ หมายความว่า ขอบคุณ คำที่สี่ ข้อยฮักเจ้า แปลว่า ฉันรักเธอค่ะ
การแต่งกายของประเทศลาว ผู้หญิงนิยมเกล้าผม นุ่งผ้าซิ่น และมีสไบเฉียงพาดไหล่ ผู้ชายแต่งกายเช่นเดียวกับคนไทยภาคอีสาน ส่วนชาวเขาเผ่าต่าง ๆ นิยมแต่งกายกันตามประเพณีของเผ่านั้น ๆ
ต่อไปเราก็จะมารู้จักกับอาหารหลักของประเทศลาวกันนะคะ อาหารหลักของประเทศลาวก็คือข้าวเหนียวค่ะ และเราก็จะมาแนะนำอาหารหลักสองประเภทคือหนึ่งซุปไก่ค่ะ ซุปไก่เป็นอาหารหลักของประเทศลาวชนิดหนึ่ง มีส่วนผสมของหอมแดงตะไคร้ รสชาติจะเหมือนต้มยำค่ะ รับประทานร้อนๆกับข้าวเหนียว อาหารรายการที่สองนะคะก็คือสลัดหลวงพระบางค่ะ ก็จะเหมือนกับสลัดผักน้ำทั่วไปแค่โรยถั่วลิสงโปรยบนหน้าค่ะ และเวลาเคี้ยวก็จะรู้สึกกรอบๆของรสชาติผักค่ะ
วัฒนธรรมและลักษณะประจำชาติของประเทศลาว มีความซื่อสัตย์ สุจริต กล้าหาญ อดทน รักอิสระแต่ก็รักหมู่คณะ ไม่ชอบการข่มเหง นับถือบรรพบุรุษ นับถือผู้อาวุโสทางอายุเป็นเกณฑ์สำคัญ อิสระในการเลือกคู่ครอง ครอบครัวอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ เช่นเดียวกับประเทศไทย
ค่ะ เราก็ได้รู้จักกับประเทศลาวกันไปพอสมควรแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมทางด้านการแต่งกาย อาหาร แล้วก็ภาษานะคะ ใช่ไหมคะคุณวริกนนท์
ใช่ค่ะคุณปวลี วัฒนธรรมของประเทศลาวนะคะ แท้จริงแล้วก็ไม่ได้ต่างจากประเทศไทยเท่าไหร่ สมกับเป็นเพื่อนบ้านของเราจริงๆนะคะ และเราก็ขอจบรายงานข่าวเพียงเท่านี้ ดิฉันนางสาววลีกนกทวีรติค่ะ
และดิฉันนางสาวปวลี นินใบ สำนักข่าว บี ยู ยู รายงาน